ค่ะ ก็คือเราตั้งใจว่าอยากจะให้ศิลปินช่างซอของเมืองน่านเนี่ยค่ะ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันกับศิลปินเพลงฉ่อย เพลงอีแซวของสุพรรณบุรีค่ะ สุพรรณบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่มีศิลปะด้านเพลงที่โดดเด่นและชัดเจน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นเมืองที่เพิ่งได้รับการประกาศให้เป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกปีล่าสุดนี้เองค่ะ ก็คือเราอยากให้เกิดงานศิลปะด้านดนตรีที่มีการผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมจากทางภาคเหนือ แล้วก็วัฒนธรรมจากทางภาคกลาง สองวัฒนธรรมมารวมกัน ว่าจะเกิดเป็นงานแสดงที่สนุกสนานและก็น่าสนใจแค่ไหนค่ะ
สวัสดีครับ ผมจื้อเด็กชายสุภชัย วงศ์กาลาครับ จื้อเล่นจื้อก๊อบครับ ตำแหน่งในวงเล่นสะล้อซอพิณครับ รู้สึกยินดีครับ ตี้ได้มาร่วมงานสุพรรณครับ ดนตรีเข้ากั๋นล่องๆ ครับ ถ้ามีโอกาสผมก็อยากมาร่วมงานสุพรรณแหมรอบครับ
สวัสดีครับ ผมนายกรกฎ แปลงใจนะครับ หรือว่าหนานดีม เป๋นจ้างซอเมืองน่านครับผม ป้อคำผาย นุปิงเนาะ ป้อครูเจลังกา เคียเสน ก็สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น ก็พยายามตี้ฝึกซอมาตั้งแต่น้อยๆ ครับ จ๋นปัจจุบันก็ตั้งเป๋นคณะเอง ออกไปซอต๋ามปอยต๋ามลาม มีก๋านมีงานในเมืองน่านต่างจังหวัดอี้ก็ออกซอนะครับเนาะ เอกลักษณ์ของเมืองน่านมันก็จะมีอยู่สองทำนอง ก็คือทำนองดาดน่านกับทำนองลับแลงนะครับ สำหรับเมืองน่านนะครับ ก็จะซอเข้าปิ๊นเป๋นเครื่องดีด เข้ากับสะล้อเป๋นเครื่องสีนะครับ ดาดน่านนี่ก็จะเอาไว้ซอต๋อนขึ้นต้นนะครับ เป๋นบทไหว้ครูพรรณนานะครับ ทำนองลับแลงนี่ก็ก่อนตี้เฮาจะลา จะหนีออกจากบ้านก๋านบ้านงานนี่ก็จะเป๋นบทตี้มีความเศร้าโศกเหียน้อย เปื้อก่อนตี้จะลาจากก๋านจากงานนี่นะครับเนาะ เปิ้นฮ้องว่าบทลับแลงนะครับ ครับ ก็จากตี้ทำงาน 2 วันผ่านมา อีแซวกับซอล่องน่าน ก็ถือว่าประทับใจ๋ในครั้งนี้นะครับ เฮามาแลกเปลี่ยนเพลงปื้นบ้านระหว่างน่านกับสุพรรณนะครับ ระหว่างจ๊ากับเร็ว ก็ลองเอามาผสมผสานมาดวลกั๋นผ่อนะครับผม
สวัสดีค่ะ สุภาพร เพชรเมืองนนท์นะคะ เป็นแม่เพลงพื้นบ้านของจังหวัดนนทบุรี แต่ว่ามาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของคุณแม่ขวัญจิต ศรีประจันค่ะ ก็มาฝึกกับคุณแม่ได้เกือบ 10 ปี หลังจากที่รู้จักน้องสมหญิงก่อน แล้วก็ชอบจังหวะของเพลงอีแซว ซึ่งมันสนุกแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเข้าถึงง่าย ก็ได้มีโอกาสเผยแพร่เพลงของสุพรรณอยู่ในจังหวัดสุพรรณด้วยอะค่ะ ตอนแรกก็มีความรู้สึกเกรงนะคะว่าเราจะยังไงกัน แต่ว่าทางศิลปินจากน่านคือคุณแม่จินดานะคะ ก็บอกว่าศิลปินนะลูกอย่าเกรงนะ เราทำตัวตามสบาย แล้วเราจะรู้สึกว่าผ่อนคลาย ซึ่งก็รู้สึกผ่อนคลายจริงๆ ประทับใจมากค่ะ ตอนแรกก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ <laughs> คือเราก็แยกไม่ออกอย่างที่บอกนะคะ ว่าระหว่างเพลงของทางเหนือกับภาคกลางเนี่ย แต่พอมาได้ร้องแล้วก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย รู้สึกว่ามันเข้ากันดี แล้วมันก็ smooth กันดี มันไปในทิศทางดีที่แบบโอเคมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สมหญิงศรีประจันนะคะ แม่เพลงพื้นบ้านประจำจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจในการที่พี่มาเล่นเพลงพื้นบ้านเนี่ยนะหนึ่งเลยก็คือแม่ขวัญจิตศรีประจันเป็นแรงบันดาลใจหลักเลยค่ะ เห็นแม่ไปทำงานเงี้ยค่ะ แม่กลับบ้านมาเหนื่อยๆเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะไปอยู่เป็นเพื่อนแม่ แล้วก็สองเรารู้สึกว่าเพลงพื้นบ้านของเราอะค่ะ มันไม่มีคนรุ่นใหม่ ๆ เข้ามาเพื่อที่จะรับช่วงต่อ มีแต่ครูเพลงที่แบบค่อนข้างจะเป็นผู้อาวุโสค่ะ เวลาที่ไปสอนเด็ก ๆ เยาวชนมีเรื่องของช่องว่างระหว่างวัย มันทำให้แบบเด็กๆ ไม่กล้าเข้าหาครู เราก็เลยคิดว่าถ้าเราได้เข้าไปอยู่มันน่าจะช่วยอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับเพลงสุพรรณเราเนี่ยนะคะ เพลงพื้นบ้านของเราที่เด่นที่สุดเลยก็จะเป็นเพลงอีแซวค่ะ ซึ่งจังหวะก็จะค่อนข้างไวหน่อย สามารถเทียบได้กับสามช่า ถ้าท่านผู้ชมงงว่าเพลงอีแซวคือแบบไหนนะ ให้เทียบกับเพลงหมากัดของพี่เอกชัยได้เลยค่ะ นั่นคือเพลงอีแซวค่ะ ตอนแรกเลยนะคะที่ทางน่านติดต่อผ่านพี่ๆอพทสุพรรณมาเนาะว่าจะให้เราไปทำกิจกรรมร่วมกับทางน่านนะคะ เอาจริงๆถามว่าหนักใจไหมหนักใจมากค่ะ เพราะว่า1เพลงทางน่านเราไม่เคยฟัง เราแยกไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไร2สำเนียงเราก็น่าจะไม่ได้ฮะเราก็จะพาเขาเพี้ยนก็หนักใจอยู่ค่ะ3ด้วยบุคลิกของพี่น้องชาวน่านนะคะเขาเรียบร้อยอะแล้วมาเจอแม่เพลงอย่างเราเขาจะตกใจเราไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอมาเจอกันปรากฏว่าน่ารักมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากในส่วนของไอเดียค่ะ ก็ช่วยกันคิดว่าเราจะดันทุลังไปทางไหนกันดี พี่น้องชาวน่านเราจะช่วยกันอย่างไรดี ให้ดูว่าเราเป็นเมืองสร้างสรรค์ที่คู่ควรอะไรเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ